สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยางต้นนี้เป็นยางที่ขาดตรงกลาง มีแต่หัวกับท้ายเนาะค่ะ ซึ่งกว่าที่สิเปลือกแห้งแล้วก็แตกออกมาแบบนี้ก็ใช้เวลาหลายปีเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายก็เลยสิมาลองสูตรใหม่เนาะค่ะ คือว่ายางต้นนี้ก็เป็นยางที่ขาดตรงกลาง มีแต่หัวกับท้ายคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ยายก็เลยมาแซะออกเนาะค่ะ ตรงใดที่บ่มีน้ำยางก็คือว่าแซะออกไปเลยเนาะค่ะ เพื่อเฮาสิได้ทาแล้วก็ฉีดพ่นรักษา ยายคิดว่าวิธีการนี้สิเฮ็ดให้ยางฟื้นตัวเร็วขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาได้ทาฆ่าเชื้อรานำเนาะค่ะ ฉีดพ่นนำเนาะค่ะ เป็นการยกระดับการรักษาเนาะค่ะ อันนี้เป็นความคิดของยายเองเนาะค่ะพี่น้อง อย่าดราม่า เพราะว่ายายทดลองเนาะค่ะ ยายเป็นคนมักทดลองเนาะค่ะ การทดลองนี่ก็คือว่าถ้ามันได้ผลเฮาก็ไปใช้กับต้นอื่นได้เนาะค่ะพี่น้อง บ่มีอิหยังสิเสีย มีแต่ได้กับได้เนาะค่ะ ในความรู้สึกยาย ยางต้นนี้ฤดูหนาวที่ผ่านมา ฤดูกาลที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมานั่นล่ะค่ะ ก็ออกเป็นปกติเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่มีน้ำยางแล้วบ่ออกเนาะค่ะ คือว่าถ้วย 2 ลิตรเฮาก็ได้ยางหลายคู่มื้อเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยจากการที่ยายเที่ยวมาฉีดพ่นมาทานี่ล่ะค่ะ ก็เฮ็ดให้ยางมีความเข้มข้นหลายเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดความเข้มข้นของน้ำยางในแต่ละมื้อ แต่ว่าช่วงหนาวก็คือมื้อละเต็มเนาะค่ะ ในถ้วย 2 ลิตรแบบนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นยางที่ออกหลายต้นหนึ่งเนาะค่ะ ขนาดว่ามีแต่หัวกับท้ายตรงกลางบ่มีก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าวิธีการนี้นี่ยายคิดว่ามันสิเฮ็ดให้ยางหายเร็วขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้นอื่นที่ยายลองรักษามา หลังจากแซะแล้วก็ฉีดพ่นไปแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ น้ำยางตรงกลางก็กลับขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ ต้นนี้ก็ถ้าเบิ่งว่ายายสิเฮ็ดสำเร็จบ่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ถ้าเบิ่งว่ามื้อที่เปิดกรีดยายก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แต่ก่อนมันก็แตกตรงโคนต้นแบบนี้ล่ะค่ะ เปลือกแตกออกเนาะค่ะ แล้วก็ยายก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดแบบใด ก็คือว่ามีแต่มาฉีดพ่นมาทาเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เปิดแผลทำความสะอาดเลยเนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้มันหายช้าก็บ่จักเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นบทเรียนเฮ็ดให้เฮารู้ว่าต้องเฮ็ดแบบใดกับต้นอื่นเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ การฉีดพ่นยายก็ฉีดไว้สูงที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อว่าสิได้รักษาแบบครบวงจรเนาะค่ะ ตรงโคนก็รักษา รากก็รักษา ข้างบนก็รักษานั่นล่ะเนาะค่ะ ให้มันหายเป็นปกติ ก็รอลุ้นเนาะค่ะ ว่ามื้อที่มาเปิดกรีดนี่มันสิ